ยินดีต้อนรับสู่ช่องเวทคัมทูโนเวลใครอยากสนับสนุนค่าชากาเฟ่ donate ผ่านทาง True Money Wallet ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า สอง หก หก ขอบคุณครับ บทที่ หนึ่งร้อยสิบหก การประลอง สอง การประลองคัดออกสามรอบแรกไม่ตึงมือซูเฉินแต่อย่างไร เขาไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากนัก หากแต่ปัญหาของอวินเป้านั้นทำเขาขัดใจอยู่มาก เรื่องนี้ทำให้ขึ้นสนามสามครั้งแรกไปด้วยสีหน้าเขาเคร่งเครียดคล้ายกับกังวลเรื่องการประลองอย่างไรก็อย่างนั้น หากแต่ผู้ใดกล้าดูถูกซูเฉินด้วยเรื่องนี้ ต่างถูกลิขิตให้ถูกระเบิดเพลิงปักษาซัดร่างกระเด็นลอยไปทุกคน ในสามการประลองแรกเขาใช้ระเบิดเพลิงปักษาไปทั้งหมดเจ็ดครั้งในการต่อสู้กับคนสามคนด้วยคู่ต่อสู้คนสุดท้ายแข็งแกร่งกว่าคนอื่นเล็กน้อย จึงต้องใช้ระเบิดเพลิงปักษามากถึงสี่ลูกอีกทั้งยังต้องกระโดดหลบและออกท่าป้องกันเป็นครั้งแรก จนถึงตอนนี้ยังไม่มีผู้ใดบีบให้ซูเฉินใช้วิชาอื่นได้ การแข่งขันรอบที่สี่เริ่มต้นขึ้นในเช้าของวันที่สามตามกฎแล้วสิบสี่สิบคนจากกรอบที่สี่จะถูกจับคู่ประลองกันคนแพ้จะยังมีโอกาสสุดท้ายเหลืออยู่ ได้มีโอกาสจับคู่ประลองกับคนที่แพ้เหมือนกันอีกคราอีกสองครั้งส่วนผู้ชนะห้าคนในนี้สามารถเลือกท้าประลองสิบยี่สิบคนที่ชนะไปเมื่อรอบแรกเพื่อชิงตำแหน่งอีกฝ่ายได้ คู่ต่อสู้คนแรกของซูเฉินคือแม่นางหน้ากลมในตาโต แม่นางผู้นี้น่ารักจิ้มลิ้มแต่กลับเอ่ยน้ำเสียงไร้เมตตาหวังเหยาหุ้ยผู้นี้ไม่อาจมีใครขวางทาง ใครที่กล้าขวางข้าจะต้องถูกคมดาบไร้ปราณี ซูเฉินเห็นท่าทางละเมอเพ้อพกของนางแล้วไม่อาจเอ่ยคำใดหากแต่นางยังมีฝีมือให้โอ้อวดดาบเรียกพิรุณของนางนั้นมีท่วงท่าราวหยาดฝน มีคนด้านล่างมากมายที่ส่งเสียงให้กำลังใจนาง ในเมื่ออีกฝ่ายมีท่วงท่าน่าประทับใจเช่นนี้ ซูเฉินก็ถูกบีบให้ต้องใช้วิชาใหม่สักหน่อย เจ้าชอบฝนใช่หรือไม่ เช่นนั้นข้าขอมอบแรงลมและสายฟ้าเพิ่มเข้าไปให้ครึกครื้นกว่าเดิมก็แล้วกัน ซูเฉินสะบัดดาบอัศนีบาทออกไป ดาบอัศนีบาทของซูเฉินในตอนนี้ก้าวหน้าขึ้นมาก คลื่นพลังถูกซัดออกมาเป็นเสียงฟ้าคำราม พัดไล่ลมฝนหยุดการโจมตีดาบเรียกพิรุณของอีกฝ่ายไว้ได้อย่างไรผู้ที่มาจุดนี้ขอองค์การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนย่อมต้องมีของดีอยู่บ้าง แม่นางหน้ากลมดึงดาบอีกเล่มออกมาเมื่อพบว่าดาบเรียกพิรุณของนางไม่อาจใช้ต้านอีกฝ่ายได้ นางจึงเปลี่ยนมาใช้วิชาดาบคู่ตะวันจันทราแทน หญิงสาวเป็นผู้ใช้ดาบคู่ การประลองสิ้นปีสามารถนำอาวุธเข้ามาใช้ได้ แต่ห้ามใช้เครื่องมือต้นกำเนิด เป็นดังเช่นตอนประลองเข้าสถาบัน แต่ซูเฉินนั้นไม่เชี่ยวชาญการใช้เครื่องมือต้นกำเนิดนัก ดังนั้นเมื่ออีกฝ่ายพุ่งเข้ามาพร้อมดาบ เขาจึงไม่รู้ว่าควรรับมืออย่างไรจึงจะดีที่สุด หรือเขาจะหยิบดาบมาสู้กับนางด้วย หรือควรใช้อย่างอื่นเมื่ออีกฝ่ายเห็นว่าเขาทำเพียงหลบหลีกไม่ลงมือ นางก็คิดว่าตนสามารถบีบซูเฉินจนไร้ทางหนีได้แล้ว จึงตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น ซูเฉินเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าตั้งแต่แรกแล้ว ในเมื่อเจ้าก็ดูมีฝีมืออยู่พอตัว ข้าจะให้โอกาสเจ้าหากเจ้ายอมคุกเข่าแล้วประกาศว่ายอมแพ้ ข้าจะรับเจ้าเป็นผู้ติดตาม เมื่อได้ยินคำปรามาสเช่นนั้นซูเฉินก็อารมณ์ขัดผึงเหตุใดข้าต้องเสียเวลาไปกับนางด้วย แค่ตบคราหนึ่งก็ส่งร่างแม่นางน้อยนี่ลอยละลิ้วไปไกลได้แล้วกระมัง คิดแล้วก็ส่งหนึ่งฝ่ามือออกไปจริงๆฝ่ามือนั้นทะลวงผ่านคมดาบนับไม่ถ้วนของนาง ก่อนจะไปปรากฏอยู่ตรงหน้าหญิงสาวแล้วฟาดลงบนหน้านางโดยแรงอย่างแม่นยำ แม่นางหน้ากลมตัวหมุนติ้วทั่วทิศ ก่อนจะถูกดีดออกจากสนามประลองลงไปนอนอยู่กับพื้นอย่างสวยงาม ยามร่างกระแทกพื้นนางยังบ้วนฟันออกมาอีกสองซี่ หญิงสาวไม่คาดคิดกับเหตุการณ์ผันเปลี่ยนเช่นนี้ นางนั่งนิ่งด้วยความสับสนก่อนจะร้องไห้จ้าออกมา ความฝันของราชินีดาบคู่ถูกทำลายลงย่อยยับ หลังการประลองดุเดือดผ่านไป ยี่สิบ ครั้งผู้ชนะก็ได้โอกาสไปพักผ่อนคนที่แพ้ก็ยังคงแข่งขันกับคนที่แพ้เช่นกันต่อไป หลังจากแข่งกันอีกสองรอบผู้ชนะห้าคนก็ได้มีโอกาสเลือกผู้ที่ตนคิดจะท้าประลอง กลางวันวันนั้นผู้ชนะห้าคนจากกลุ่มผู้แพ้ก็ได้เลือกผู้ที่อยากประลองด้วย ผู้ท้าประลองคนแรกก้าวเท้าออกมาแล้วชี้ซูเฉินในทันใด ข้าขอท้าเขาว่ากันตามหลักเหตุผลปกติเหล่าศิษย์มักจะเลือกท้าคนที่อ่อนแอที่สุดเพื่อหวังเอาชนะ คนที่คิดท้าซูเฉินคงจะคิดว่าเขามีฝีมือประดุจลูกเจี๊ยบกระมัง แต่ก็ไม่แปลกเขาเลี่ยงการประลองสิ้นปีมาแปดปีติดหากอย่างเขาไม่ใช่ลูกเจี๊ยบแล้วใครจะเป็น ซูเฉินไม่ชอบเสแสร้งเขาไม่คิดลวงเพื่อหลอกคนให้คิดว่าตนเองอ่อนแอไก่อ่อนแล้วหาโอกาสสั่งสอนกลับ แต่เขาก็ไม่ชอบการโอ้อวดเช่นกัน เขาไม่ใช่คนประเภทที่ตะโกนโอ้อวดศัตรูว่าตนเองแข็งแกร่งมาก ให้ระวังเขาไว้อย่าได้ดูถูกหากเลือกได้เขาอยากใช้วิชาธรรมดาจัดการอีกฝ่ายโดยเก็บไพ่ตายไว้ในยามสำคัญจริงๆยังดีเสียกว่า ดังนั้นแม้เขาจะชนะมาหลายรอบแต่วิธีการต่อสู้เรียบง่ายของเขาทำให้ผู้อื่นมองว่าเขาพอมีวิชาทรงพลังติดตัวอยู่บ้าง แต่ขาดความแข็งแกร่งจากภายใน เมื่อเป็นเช่นนี้หากไม่เลือกซูเฉินแล้วจะเลือกใคร ผู้ท้าประลองซูเฉินคือศิษย์ร่างสูงใหญ่กำยำบนหลังแบกดาบใหญ่ไว้ ครั้งนี้คู่ต่อสู้ของเขาไม่พูดคำไร้สาระอย่าง ยอมแพ้เสียเถอะเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า เขาดูจริงจังยิ่งนักเพราะตัวเขารู้ดีว่าการแข่งขันครั้งนี้เป็นกำแพงด่านสุดท้ายในการเข้าสู่การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยน หากชนะเขาจะนับเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ต่อสู้ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไต่ระดับขึ้นไปจนถึงการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนเป็นคนโดดเด่นเหนือศิษย์คนอื่น แต่หากแพ้ก็จะกลายเป็นคนไร้ค่าต่อไป ดังนั้นยามโจมตีเขาจึงใส่เต็มแรง คมดาบของเขากรีดผ่านอากาศทิ่มออกไปฟันลงมาอีกทั้งยังเฉือนไปข้างหน้าอย่างดุดัน ท่วงท่าเขาเด็ดขาดมั่นคงท่าดาบเรียบง่ายหากแต่แฝงแววบ้าคลั่ง กระทั่งซูเฉินยังต้องเอาจริงยามรับมือกับเขา คนผู้นี้แข็งแกร่งกว่าหญิงสาวหน้ากลมคนก่อนมาก ในเมื่ออีกฝ่ายแข็งแกร่งเช่นนี้ ระวังมากขึ้นย่อมาดีกว่า ดังนั้นเขาจึงถอยออกมาใช้ก้าวย่างหมอบอสรพิษหลบการโจมตี จากนั้นปล่อยระเบิดเหยี่ยวเพลิงออกไป เช่นนี้คือวิธีการต่อสู้ที่เรียบง่ายแต่ได้ผลดียิ่ง ทิ้งระยะห่างจากศัตรูก่อนจะใช้การโจมตีระยะไกลซัดใส่อีกฝ่าย หากผู้เชี่ยวชาญพลังต้นกำเนิดสามารถแบ่งประเภทได้ ซูเฉินก็คงเป็นจอมเวทใช้การโจมตีระยะกลางถึงระยะไกลที่ตนถนัดเพื่อซัดพลังใส่อีกฝ่าย แต่ยามอยู่บนลานประลองที่มีพื้นที่จำกัด กลยุทธ์ที่ดีที่สุดของเขาคือหลีกเลี่ยงการใช้ก้าวย่างหมอบอสรพิษแล้วปล่อยระเบิดเหยี่ยวเพลิงฉบับปรับปรุงออกไปไม่หยุด แรงปะทะของชายหนุ่มใช้ดาบนั้นดุดันมาก การโจมตีก็ว่องไวแต่ยามเผชิญหน้ากับกลยุทธ์การต่อสู้ของซูเฉินก็ไม่อาจหาทางรับมือได้ เขาตวัดดาบหลายคราส่งคลื่นพลังดาบปะทะการโจมตีนับไม่ถ้วน คลื่นดาบกระจัดกระจายรอบทิศ ทั้งคู่ยังอยู่ในด่านก่อเกิดลมปราณ ดังนั้นคลื่นพลังดาบเหล่านี้จึงมีอำนาจโจมตีและระยะทางจำกัด แต่ถึงกระนั้นคลื่นดาบก็ยังกรีดผ่านอากาศเข้าโจมตีซูเฉินจนได้ ที่หาได้ยากคือคลื่นพลังดาบนั้นมีทิศทางแม่นยำนัก แม้จะดูเหมือนอีกฝ่ายตวัดดาบไปไร้ทิศทาง หากแต่แท้จริงแล้วเขากำลังลดระยะห่างระหว่างตัวเขากับซูเฉินลงให้อีกฝ่ายหลบดาบได้ยากขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆซูเฉินก็พบว่าทำการหลบเลี่ยงการโจมตีได้ยากขึ้นทุกที ปึง คมดาบหนึ่งปะทะเข้ากับผู้พิทักษ์แห่งเมก นับเป็นครั้งแรกที่ซูเฉินไม่อาจหลบการโจมตีได้ ดังนั้นจึงต้องรับการโจมตีไปอย่างจัง ชายหนุ่มใช้ดาบมีสีหน้าตื่นเต้นยินดี ในที่สุดก็หลบไม่พ้นแล้วหรือ ลองลิ้มรสดาบทรราชหันเสียนของข้าหน่อยเป็นอย่างไร จากนั้นคมดาบก็ฟันลงมาแรงที่ตามคมดาบมานั้นยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนับเป็นท่าที่มีพลังโจมตีสูงสุดของชายหนุ่มใช้ดาบผู้นี้ ซูเฉินถอนใจแผ่วเบา เขาก้าวเท้าขึ้นมาก้าวหนึ่ง เขาก้าวเท้าคราหนึ่งร่างก็คล้ายกับจะหายไป ปรากฏขึ้นอีกทีที่หลังของอีกฝ่าย จากนั้นก็ประทับหนึ่งฝ่ามือลงบนหลังอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเรียบเฉย ไม่แม้แต่จะมองหน้าอีกฝ่าย ขอให้โชคดีข้าไม่ส่ง เดิมทีชายถือดาบกำลังตั้งท่าจะพุ่งไปข้างหน้า เมื่อถูกฝ่ามือซูเฉินเข้าร่างจึงกระเด็นลอยออกจากสนามประลองไป การแข่งขันในรอบที่สี่สิ้นสุดลงเช่นนี้ ซูเฉินประลองชนะมาจนเข้าสู่การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนจนได้ บทที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดการประลอง สาม ยามซูเฉินเดินลงจากสนามประลองสายตาหลายคู่ที่มองเขาก็แปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย เจ้าคนขี้ขลาดผู้นี้ต่อสู้ฟันฝ่ามาจนเข้าการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนได้ หลายๆคนเข้าใจแล้วว่าตนเข้าใจเขาผิด คนที่ดูถูกเยาะเย้ยเขาตอนนี้กลับถูกเยาะเย้ยเสียเอง เขาเข้ามายังการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนได้ ดูท่าพวกเราจะดูถูกเขาเกินไป เรื่องเริ่มน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วคนที่ไม่เข้าการประลองสิ้นปีมานานถึงแปดปีดาหน้าประลองคราเดียวกลับมีชื่อขึ้นอันดับ ดูท่าปีนี้คงมีของดีให้ดูเสียแล้ว มีแต่แบบนี้จึงจะน่าสนใจไม่เช่นนั้นก็เป็นคนหน้าเดิมน่าเบื่อยิ่งต้องมีคนหน้าใหม่เข้ามาปั่นป่วนอันดับบ้างจะได้น่าตื่นเต้น ถูกต้องถูกต้อง กลุ่มคนร้องตอบ สายตาที่มองมาทางซูเฉินเต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความคาดหวัง ได้แต่หวังว่าการประลองสิ้นปีในปีนี้จะมีอะไรใหม่บ้าง หากแต่ไม่ใช่ทุกคนที่คิดเห็นเช่นนั้น ไม่ห่างจากสังเวียนที่สี่นักชายหนุ่มคนหนึ่งยืนขึ้นในมือถือดาบจ้องซูเฉินด้วยความเยียบอยเย็น ข้างๆเขาคือไปอีหง เป้าหมายคือเขาใช่หรือไม่ ชายหนุ่มถือดาบเอ่ยถาม ไปอีหงมองซูเฉินแล้วกัดฟันแน่น ถูกต้องเป็นเขาหากเจ้าสามารถทำให้เขาพิการได้ บัวแดงโหยหาจะเป็นของเจ้า ได้แต่อย่างน้อยเขาก็ต้องติดหนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับไม่เช่นนั้นข้าก็หมดโอกาสพบเขา เขาทำได้แน่ข้ารู้ว่าเขาแข็งแกร่งเช่นไรติดหนึ่งร้อยอันดับแรกไม่นับว่ายากเกินเอื้อม แต่เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเจ้าแน่ เช่นนั้นก็ดีอีกฝ่ายไปได้ไกลถึงขั้นนั้นแล้วข้าจะทำลายเขาเอง ชายหนุ่มถือดาบเอ่ยจากนั้นหมุนตัวเดินจากไป หลิวเยยน หืม ชายหนุ่มหันกลับมา ไปอีหงเอ่ย อย่าทำให้ข้าผิดหวัง ชายหนุ่มยกยิ้มมั่นใจที่มุมปาก หลังชายหนุ่มเดินจากไปไปอีหงจ้องซูเฉินนิ่งในตาเต็มไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความแค้น ซูเฉินเจ้ากล้าทำกับพวกข้าเช่นนี้คอยดูเถอะข้าจะทำลายเจ้าเอง ร่างเขาสั่นสะท้านน้อยๆ เขาโกรธเกลียดและยังมีร่องรอยความหวาดกลัวผุดขึ้นในจิตใจ แม้จะมีเหตุไม่คาดฝันที่ช่วยปลุกไปอีหงออกจากฝันร้ายอันน่าสะพรึง แต่ความกลัวที่ซูเฉินฝังลงให้หัวเขายังคงไม่จางหายไปจนสิ้น แม้จะคิดแก้แค้นแต่ลึกๆภายในก็ยังหวาดกลัวไม่กล้าเผชิญหน้ากับอีกฝ่ายโดยตรง นับเป็นความทรมานใหญ่หลวงของไปอีหง เขารู้ดีว่าต้นเหตุแห่งความกลัวของเขาจะหายไปหากสังหารซูเฉิน หากแต่เขาไม่ใช่คนเดียวที่คิดแก้แค้นซูเฉินผู้นี้ อีกมุมหนึ่งของสังเวียนที่สี่ยังมีในตาอีกคู่ที่จับจ้องซูเฉินไม่วางตา เมื่อเจ้าของดวงตาเห็นว่าซูเฉินเข้าสู่การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนได้ เขาก็หัวเราะเสียงทะมึนออกมา ซูเฉินเจ้าไม่อาจฝืนทนได้แล้วหรือ ดีดียิ่ง เจ้าวางแผนลวงตระกูลใหญ่ทั้งหกไม่เพียงทำร้ายคุณชายของเราแต่ยังทำร้ายผู้อาวุโสสองตระกูลใหญ่ทั้งหกยังคงต่อสู้อยู่กับตระกูลจู แต่เจ้าคิดว่าจะสามารถหลบหนีจากเรื่องนี้ได้อย่างแท้จริงหรือ รอก่อนเถิดซูเฉินวันที่เจ้าก้าวเท้าออกจากสถาบันมังกรซ่อนเร้นจะเป็นวันตายของเจ้า เงาร่างนั้นเลือนหายไปพร้อมกับเสียงหัวเราะชั่วร้าย เมื่อซูเฉินออกจากห้องทดลองพวกที่ถูกเขาล่วงเกินจึงมีโอกาสลงมือ และแน่นอนว่าย่อมมีสหายบางคนยินดีกับการเปลี่ยนแปลงนี้ จีฮานเยี่ยนออกตามมาหาตัวเขา ยามนางเดินมาตรงหน้าเขาก็ส่งหมัดทักทายออกไปหมัดหนึ่ง เป็นหมัดที่เต็มไปด้วยไอเย็นเยือก จีฮานเยี่ยนเอ่ยขึ้น ไม่เลวในที่สุดเจ้าก็ตัดสินใจเข้าร่วมการประลองสิ้นปี ตั้งแต่คิดค้นตาข่ายลมพิสุทธิ์เสร็จสมบูรณ์ จีฮานเยี่ยนและซูเฉินก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกันนัก ไม่ใช่ว่าคนทั้งคู่เหินห่างกันไป เป็นเพราะซูเฉินมักอยู่ในห้องทดลอง ไม่ค่อยออกมาด้านนอกดังนั้นจะได้เจอหรือพูดคุยกับเขาจึงยากเย็นนัก แต่หากคนทั้งคู่เดินเจอกันในสถาบันก็จะหยุดพูดคุยกันตลอด จีฮานเยี่ยนมีนิสัยวางตัวสูงส่งและหยิ่งผยอง ในสถาบันมีคนไม่มากที่ทำให้นางสนใจได้ จึงเห็นได้ชัดว่าชายหนุ่มเป็นหนึ่งในคนที่นางมองในแง่ดี ไม่ว่าคนอื่นจะมองซูเฉินอย่างไร นางรู้ดีว่าเขาไม่ใช่คนขี้ขลาด นางรู้มาจากอาจารย์ส่วนตัวว่าเหตุใดเขาจึงมีทีท่าเช่นนั้น ด้วยเหตุนี้นางจึงรู้สึกนับถือเขา คนยิ่งเรียนไม่เก่งจะยิ่งนับถือบัณฑิตผู้มากความสามารถ จีฮานเยี่ยนเก่งกาจด้านการต่อสู้ แต่ด้านการเรียนนางเรียกได้ว่าไม่มีชิ้นดี ดังนั้นนางจึงนับถือผู้ที่สามารถทำความเข้าใจทฤษฎีทั้งหลายและสามารถประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาได้ ดังนั้นนางจึงเข้ากับซูเฉินได้ดีนัก ซูเฉินหัวร่อ อาจารย์ส่วนตัวสั่งให้ข้าทำเช่นนี้ ถึงจะอยากปฏิเสธแต่ก็ไม่อาจทำได้ หือ ตาแก่ฉือไคฮวงเป็นคนสั่งให้เจ้ามาหรือ งั้นแล้วครั้งนี้ตาแก่มีแผนการชั่วร้ายอันใดอีกเล่า ซูเฉินไม่รู้จะตอบอย่างไร จีฮานเยี่ยนพูดขึ้น ช่างเถอะไม่ว่าจะมีเหตุผลอันใดเจ้าเต็มใจเข้าประลองก็นับว่าดีมากแล้ว เราไม่ได้คุยกันหลายวันแล้วไปกันเถอะ นางคว้าแขนซูเฉินแล้วดึงให้เดินตามนางไป ไปที่ใด ซูเฉินสับสนไม่น้อยขณะที่ถูกจีฮานเยี่ยนลากตัวไป วันนี้เจ้าแข่งเสร็จแล้วไม่ใช่หรือ ไปประลองกันที่ลานประลองเถอะ เมื่อได้ยินว่าจีฮานเยี่ยนอยากประลองกับเขา ซูเฉินเอ่ยเสียงล้า นี่เหตุใดจึงรีบร้อนเช่นนั้น หลังการประลองการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนเริ่มแล้วก็ยังมีโอกาสประลองอีกตั้งมาก การประลองจัดอันดับนั้นไม่ใช่การแข่งแบบคัดคนออก แต่เป็นการแข่งเก็บคะแนนศิษย์ทั้งหลายจะได้อันดับก็ต่อเมื่อเข้าประลองหลากหลายครั้งเพื่อเก็บคะแนน ด้วยความแข็งแกร่งของซูเฉินในปัจจุบัน มีโอกาสสูงมากที่เขาจะได้เจอกับจีฮานเยี่ยน จีฮานเยี่ยนกลับตอบ ถึงตอนนั้นก็สายไปแล้ว สายไปแล้ว เจ้าหมายความว่า ซูเฉินไม่เข้าใจคำนาง เรือนทรัพย์มั่งคั่งนั่นตั้งพนันข้างเจ้า จีฮานเยี่ยนเอ่ย เรือนทรัพย์มั่งคั่งคือสถานพนันที่อยู่ภายในสถาบันมังกรซ่อนเร้น เป็นร้านที่เปิดและดำเนินการโดยศิษย์หลากหลายคน ในการประลองสิ้นปีทุกครั้งพวกเขาจะตั้งพนันกับศิษย์ทุกคนที่มีชื่อในการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยน สถาบันมังกรซ่อนเร้นไม่ได้สั่งห้ามการกระทำเช่นนี้ แต่ก็มีข้อห้ามว่าไม่อาจเดิมพันเกินหินพลังต้นกำเนิดห้าร้อยก้อนได้ เจ้ารู้ไหมเดิมพันกันอัตราเท่าไร เท่าไร ซูเฉินถามโดยสัญชาตญาณ ได้หนึ่งในหนึ่งร้อยอันดับแรกจ่ายหนึ่งต่อหนึ่ง ศูนย์จุดแปดแปด ได้หนึ่งในห้าสิบอันดับจ่ายหนึ่งต่อสาม ศูนย์จุดหกเจ็ด ได้หนึ่งในยี่สิบอันดับจ่ายหนึ่งต่อแปดหากได้หนึ่งในสิบอันดับจ่ายหนึ่งนาฬิกาสิบห้านาทีเป็นสามอันดับแรกจ่ายหนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีและหากได้อันดับหนึ่งจ่ายหนึ่งนาฬิกาห้าสิบนาที เช่นนั้น ซูเฉินถาม ย่อมหมายความว่าข้าต้องการประเมินกำลังเจ้าก่อนจึงจะสามารถลงเงินพนันได้ดี จีฮานเยี่ยนตอบตามตรง ซูเฉิน จากนั้นไม่นานเขาก็เอ่ยขึ้น จีฮานเยี่ยน หือ เจ้าเล่นพนันด้วยหรือ แน่นอนถึงจะเป็นตระกูลชั้นสูงแต่เงินก็ไม่ได้งอกออกมาเช่นใบไม้ ครึ่งชั่วยามต่อมาจีฮานเยี่ยนและซูเฉินก็กลับออกมาจากสนามประลอง ไม่มีใครรู้ว่าผลออกมาเป็นอย่างไร อีกทั้งส่วนมากยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีการประลองนี้เกิดขึ้น แต่ก่อนจีฮานเยี่ยนจะกลับที่พัก สิ่งแรกที่ทำคือการสั่งให้ข้ารับใช้ให้พนันหินพลังต้นกำเนิดห้าร้อยก้อนสำหรับโอกาสที่ซูเฉินจะติดหนึ่งในยี่สิบอันดับ เป็นไปได้นางก็อยากพนันว่าเขาจะสามารถติดหนึ่งในสิบอันดับได้หากแต่คำของซูเฉินทำลายความคิดนั้นไปสิ้น ซูเฉินเอ่ย ข้าเพียงต้องการติดหนึ่งในยี่สิบอันดับแรกอย่างปลอดภัยเท่านั้นก็พอแล้ว ติดหนึ่งในยี่สิบอันดับแรกอย่างปลอดภัย นางเอนหลังอยู่บนเก้าอี้โยนในที่พักแล้วพึมพำคำพูดประโยคนั้นซ้ำอีกครา บนใบหน้าเผยรอยยิ้ม ซูเฉินเจ้ารู้หรือไม่ว่าท่าทางยามเจ้าเอ่ยคำพูดนั้นมันน่าขุ่นเคืองนัก บทที่หนึ่งร้อยสิบแปดการประลอง สี่ หลังจากได้เข้าการจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนแล้ว การประลองก็ไม่ใช่การประลองแบบคัดออกอีกต่อไป ศิษย์สองร้อยคนจะได้รับอันดับตามผลการประลองครั้งก่อน หลังจากนั้นจะสามารถท้าประลองคนที่มีอันดับสูงกว่าได้ การท้าประลองมีกฎหลักอยู่สามข้อ หนึ่ง สามารถท้าประลองคนเดิมได้เพียงวันละครั้ง สอง วันหนึ่งไม่อาจท้าประลองเกินห้าครั้งได้หากถูกท้าประลองเกินหกครั้งก็มีสิทธิ์ตอบปฏิเสธ สาม ไม่อาจท้าประลองผู้ที่มีอันดับสูงกว่าตนเองเกินสิบอันดับได้ หากท้าประลองแล้วชนะก็จะสามารถชิงเอาอันดับอีกฝ่ายมาได้ ในขณะที่อีกฝ่ายจะถูกปลดอันดับลงหนึ่งอันดับ การประลองสิ้นปีนั้นกินเวลายาวนาน แปด วันโดย สอง วันแรกใช้ตัดสินว่าสิบคนใดจะมีโอกาสก้าวสู่การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยน ส่วนวันที่เหลือเป็นการประลองไต่อันดับ ซูเฉินไม่ได้เข้าการประลองสิ้นปีมาถึง แปด ปีติดต่อกันดังนั้นจึงไม่มีผลเมื่อครั้งก่อน เขาจึงได้รับอันดับ สองร้อย ไปโดยปริยาย ตามกฎแล้วเขาต้องเป็นคนแรกที่ท้าประลอง เช่นนั้นข้าขอท้าประลองอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซูเฉินเอ่ยขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ จริงๆแล้วเขาไม่อยากค่อยๆสู้ไปเช่นนี้เป็นไปได้เขาอยากทำให้จบๆไปเลยยังดีกว่า หากแต่สถาบันมังกรซ่อนเร้นตั้งกฎห้ามไม่ให้ศิษย์ท้าประลองผู้มีอันดับสูงกว่าตนเกินสิบอันดับเพื่อไม่ให้เกิดการท้าประลองไร้สาระ หากต้องการบรรลุจุดประสงค์ย่อมต้องทำไปทีละขั้นคล้ายกับการขึ้นเขา จะขึ้นเป็นหนึ่งในยี่สิบอันดับได้เขาจำต้องประลองอย่างน้อยสิบแปดสนามทั้งยังไม่อาจแพ้เลยด้วย งานหนักไม่น้อยซูเฉินครุ่นคิด เมื่อเป็นเช่นนั้นซูเฉินจึงเริ่มต้นการผจญภัยขึ้นเขาของตนเอง แม้วันหนึ่งจะสามารถท้าประลองได้เพียงห้าคนหากแต่ซูเฉินได้ขึ้นประลองมากกว่าวันละห้าครั้งเป็นแน่ด้วยเมื่อเขาประลองชนะไปในครั้งแรกคนลำดับต่อไปก็มีสิทธิ์ท้าประลองเขา เพราะดีที่หลังการประลองทุกครั้งยังเหลือเวลาพักไม่จำเป็นต้องต่อสู้ติดต่อกันเป็นเวลานาน แต่ถึงกระนั้นเมื่ออันดับเริ่มสูงขึ้นแต่ละวันต้องประลองไม่น้อยกว่าสิบคน เป็นการแข่งขันที่เหน็ดเหนื่อยยิ่งนัก คนส่วนมากเพียงประลองห้าครั้งก็แทบรับมือไม่ไหวไม่ต้องกล่าวถึงการประลองสิบครั้งที่เขาต้องพบเจอ สองวันถัดมาซูเฉินก็เข้าสู่หนึ่งร้อยอันดับแรกสะท้านสะเทือนไปทั้งสถาบันมังกรซ่อนเร้น ซูเฉินเอาชนะทุกคนจนไต่ขึ้นอันดับหนึ่งร้อยในที่สุดก็ทำให้ผู้อื่นสำนึกว่าแท้จริงแล้วเขาแข็งแกร่งเพียงไหน ตอนนี้ไม่มีใครกล้ามองเขาเป็นไก่อ่อนอีกต่อไป หลายๆคนเริ่มคาดเดาว่าสุดท้ายซูเฉินจะได้อันดับใด เดิมพันข้างชายหนุ่มที่เรือนทรัพย์มั่งคั่งพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆอัตราเดิมพันพนันว่าเขาจะติด ยี่สิบ อันดับยังสูงขึ้นเรื่อยๆจากหนึ่งต่อแปดไปเป็นหนึ่งต่อสอง ศูนย์จุดห้า ยิ่งอันดับซูเฉินเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆอัตรานี้ก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกัน วันนี้เป็นวันที่หกอันดับของเขายังคงพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ เวลคัมทูNovel ผู้ใดที่สามารถขึ้นหนึ่งร้อยอันดับแรกได้นับว่าแข็งแกร่งทั้งสิ้น ต่างคนต่างมีไพ่ตายซุกซ่อนไว้กระทั่งซูเฉินยังรู้สึกว่าหากไม่ใช่ไพ่ตายตนเองยังเอาชนะแต่ละคนได้ยากเย็นนัก ผู้ประลองอันดับ เก้าสิบ คือชายหนุ่มถือดาบรบสีดำสายเลือดของเขาคือค้างคาวเมฆดำ ยามต่อสู้สามารถปล่อยหมอกดำเพื่อบดบังทัศนวิสัยออกมาได้ ด้วยเหตุนี้หลายคนจึงไม่ค่อยชอบเขานัก จะมีใครชื่นชอบการต่อสู้ที่มองไม่เห็นอันใดเลยกันเล่า หากแต่การต่อสู้ท่ามกลางหมอกดำไม่เป็นผลแต่ซูเฉินอย่างใด ด้วยแต่ก่อนเคยตาบอดดังนั้นเขาจึงเชี่ยวชาญการต่อสู้ในความมืดมาก ไม่นานศิษย์ผู้นั้นก็ถูกคลื่นพลังส่งบินออกจากหมอกดำและออกจากสนามไป ซูเฉินพยายามคุมพลังตนเองอย่างดีเพื่อที่อีกฝ่ายจะไม่ได้รับบาดเจ็บหนักเกินไป หลังจากนั้นเขาก็เอาชนะการประลองอีกคราไต่ขึ้นเป็นอันดับที่ แปดสิบ ผู้ชมการแข่งขันเบื้องล่างต่างพากันส่งเสียงพูดคุยไม่หยุด ชนะอีกแล้ว ประลองแต่ละคราไต่ไปสิบอันดับจนถึงอันดับที่ แปดสิบ แล้วความแข็งแกร่งเช่นนี้ไม่อาจเมินเฉยได้ หรือเขาคิดปิดบังตนเงียบเชียบนานถึงแปดปีเพื่อต้องการทำให้ทุกคนตกตะลึงในคราเดียวเช่นนี้ ดูท่าพวกเราจะมองเขาผิดไป แต่ข้าคิดว่าชัยชนะเขาคงต้องถึงจุดจบแล้วกระมัง เจ้าหมายความว่าอย่างไร ไม่เห็นหรือว่าหลิวเยยนท้าประลองเขาแล้ว พวกเขาคุยกันไปชายหนุ่มถือดาบก็มาปรากฏตัวบนสนามประลอง ใบหน้าเย่อหยิ่งจ้องมองซูเฉินด้วยสายตาเย็นเยียบอ เขายังไม่เริ่มต่อสู้ในทันทีเป็นเพราะตามกฎแล้วเวลาพักของซูเฉินยังไม่สิ้นสุดลง เหล่าผู้ชมการประลองทั้งหลายเริ่มส่งเสียงโห่ร้องเมื่อเห็นว่าบนสนามประลองคือชายหนุ่มถือดาบ หลิวเยยนเป็นดาบปรกาสิทธิ์หลิวเยยนคนผู้นั้นอยู่อันดับที่สามสิบเก้าไม่ใช่หรือ เหตุใดจึงร่วงลงมาอยู่อันดับที่แปดสิบได้เล่า เป็นเพราะการประลองก่อนหน้าเขาเอาแต่ยอมแพ้มาตลอดไม่เคยท้าประลองคนอื่นเลยอีกคนที่รู้เรื่องเอ่ยขึ้น ตลอดสองวันที่ผ่านมาซูเฉินไต่อันดับขึ้นมาเรื่อยในขณะที่หลิวเยยนกลับอันดับตกลงมาเรื่อยๆเหล่าคนฉลาดหัวไวจึงเข้าใจเรื่องบางอย่างในพลันดูท่าหลิวเยยนจะหมายหัวซูเฉินไว้ ฮ่าฮ่าคงมีเรื่องสนุกให้ดูเป็นแน่ถูกต้องดาบปรกาสิทธิ์หลิวเยยนนั้นไร้เมตตาการโจมตีทุกคราโหดเหี้ยมหวังโจมตีรุนแรงหากหมายตาซูเฉินเช่นนี้คงไม่ได้มีเจตนาดีแน่ ถูกต้องซูเฉินนี่โชคไม่ดีนักไปทำอันใดจึงล่วงเกินหลิวเยยนเข้า เมื่อเจอหลิวเยยนก็คงหมดหวังได้ไปต่อชัยชนะน่าประหลาดใจครั้งนี้คงต้องจบลงตรงนี้แล้วกระมัง เท่านั้นยังนับว่าดีแล้วหากถูกหลิวเยยนทำให้บาดเจ็บจะรักษาอันดับไว้ได้หรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่อาจตกจากหนึ่งร้อยอันดับได้เลยกระมัง เหล่าผู้ชมยังคงส่งเสียงอื้ออึงสนทนากันต่อไป หลิวเยยนส่งยิ้มเย็นให้ซูเฉิน เขาเอ่ยขึ้นข้าพลาดไปเสียแล้วหือซูเฉินเลิกคิ้วสูงพลาดอะไร อย่างไรเวลาพักก็ยังไม่หมดเขาจึงอยากพูดคุยกับอีกฝ่ายเสียหน่อยดาบปรกาสิทธิ์หลิวเยยนเป็นชื่อที่เขาเคยได้ยินมาก่อนเป็นผู้เชี่ยวชาญพลังที่มีอันดับติดสี่สิบอันดับแรกอยู่ตลอดตอนนี้ตกลงมาอยู่ที่อันดับแปดสิบทั้งยังท้าประลองซูเฉินเช่นนี้เห็นได้ชัดว่าทำเช่นนี้เพื่ออยากประลองกับซูเฉินโดยเฉพาะ หลิวเยยนเอ่ยข้าดูถูกเจ้ามากไปเดิมทีข้าคิดว่าเข้ามาถึงหนึ่งร้อยอันดับก็คงเป็นที่สุดของเจ้าแล้วดังนั้นข้าจึงยอมแพ้มาโดยตลอดเพื่อลดอันดับลงแล้วมาเจอกับเจ้าให้ได้หากแต่การต่อสู้ที่ผ่านมาของเจ้าท่าทางเชี่ยวชาญมีวิชาเห็นได้ชัดว่าซ่อนความสามารถไว้ดังนั้นข้าคิดว่าตนเองเสียเวลาเปล่าไม่จำเป็นต้องแพ้การประลองมากขนาดนั้นก็ได้สักอันดับที่ห้าสิบหรือหกสิบก็มาประจันหน้ากับเจ้าได้แล้วทีนี้จะเลยต้องท้าประลองอีกมากเพื่อชิงเอาอันดับเดิมกลับคืนมาสร้างปัญหาให้ตนเองล้วนๆ เป็นเช่นนั้นเองข้าก็นึกว่าจะบอกว่าพลาดเพราะเจ้าคิดมาหาเรื่องข้าเสียอีก หลิวเยยนหน้าเครียดขึงซูเฉินอย่าพยองให้มากนักข้ารู้ว่าเจ้าไม่อ่อนแอแต่ใครใช้ให้เจ้าล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินมีคนจ้างให้ข้ามาทำให้เจ้าพิการดังนั้นเจ้ามาได้แค่อันดับแปดสิบเท่านั้นอย่าได้คิดหนีเชียวเผชิญหน้ากับดาบปรกาสิทธิ์โลหิตของข้าเช่นนี้เจ้าไม่มีโอกาสได้ยอมแพ้ด้วยซ้ำ พูดจบก็ดึงดาบออกจากฝักดาบแล้วชี้หน้าซูเฉิน ตัวดาบสะท้อนแสงสีแดงออกมา ถามได้หรือไม่ว่าเป็นใครที่จ้างมาซูเฉินเอ่ยถาม หากอยากรู้ก็คิดให้มากอีกสักหน่อยว่าเจ้าล่วงเกินผู้ใดไปบ้าง ซูเฉินได้ยินเช่นนี้ก็ถอนหายใจก็ได้หากไม่บอกก็ตีเจ้าจนยอมก่อนก็ได้จำไว้ว่าถ้าเจ้าทนไม่ได้เมื่อไหร่ให้ตะโกนชื่อออกมา จากนั้นเขาก็ลงมือบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าการประลองห้าตูม ระเบิดเหยี่ยวเพลิงพุ่งขึ้นฟ้ามุ่งหน้าเข้าหาศัตรูตรงหน้าอย่างรวดเร็ว ข้ารู้จักวิชานี้หลิวเยยนยิ้มดาบปรกาสิทธิ์ของเขาเรืองระบำกรีดผ่านอากาศส่งคลื่นพลังสีเลือดไปทั่วทุกทิศปะทะเข้ากับเหยี่ยวเพลิงเมื่อเหยี่ยวเพลิงถูกคลื่นดาบก็ระเบิดออกถูกทำลายลงในดาบเดียว ดาบพิโมกสามารถลบล้างการโจมตีประเภทพลังได้หลิวเยยนเอ่ยเสียงหยิ่งยโสชี้ดาบไปทางซูเฉินข้าศึกษาเรื่องเจ้ามาแล้วเจ้าเชี่ยวชาญวิชาโบราณอาคาน่าคิดจะชุบชีวิตทักษะต้นกำเนิดเหล่านี้ที่ถูกกาลเวลากลบฝังขึ้นมาหวังว่าจะเจอสิ่งใดงั้นหรือแค่ใช้ดาบพิโมกของข้าก็ทำลายการโจมตีของเจ้าได้แล้ว นี่เป็นเหตุผลที่หลิวเยยนกล้าดูถูกซูเฉินมากมายถึงเพียงนี้ ดาบพิโมกของเขาคือศัตรูคู่อาฆาตของวิชาโบราณอาคาน่าของซูเฉิน ดาบสีโลหิตยังคงทิ่มแทงมาทางซูเฉินต่อไปหลังจากทำลายระเบิดเหยี่ยวเพลิงลง ปลายดาบสั่นสะท้านยามกรีดผ่านอากาศ ปล่อยคลื่นดาบออกมาไม่หยุดคลื่นพลังเคลื่อนไหวดังพายุเข้าปกคลุมร่างซูเฉิน เจ้าคิดจะใช้ดาบนั้นอย่างเดียวเลยหรือ ซูเฉินกำหมัดแน่น วินาทีที่คลื่นพลังซัดปะทะร่างซูเฉิน เขาก็คำรามเสียงดังออกมา ราวกับมีเสียงฟ้าคำรามลั่นอยู่ข้างหูหลิวเยยน กลิ่นอายซูเฉินพลันแปรเปลี่ยนคลื่นพลังไร้ขอบเขตไหลพล่านในร่าง มาพร้อมกับแรงกดดันยากจะทานทน เขาจ้องหลิวเยยนในตาเป็นประกายดังหมู่ดาวพร่างพราว สีหน้าดูถูกอีกฝ่าย หลิวเยยนสะดุ้งไปเล็กน้อยก่อนจะปัดความรู้สึกตกใจทิ้งไป ไม่ว่าเจ้าจะมีดีอะไรอย่างไรก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับดาบปรกาศิตหลิวเยยน คลื่นพลังวุ่นวายที่ดาบสีโลหิตปล่อยออกมามีเพิ่มมากขึ้น สร้างคมดาบมากมายกรีดผ่านอากาศไปยังซูเฉิน พริบตานั้นเองคลื่นพลังในร่างซูเฉินพุ่งขึ้นถึงขีดสุด แสงสีทองแวววาวเริ่มเปล่งออกจากร่าง ซูเฉินก้าวขึ้นหนึ่งก้าวแล้วส่งหมัดออกไป คลื่นพลังปราณระเบิดออกจากหมัดนั้น แรงระเบิดเร่งความเร็วผ่านอากาศ ส่งคลื่นพลังปราณปะทะเข้ากับดาบของหลิวเยยน ทำให้หลิวเยยนพบว่าตนไม่อาจวาดดาบได้อีก เขารู้สึกราวกับตวัดดาบสู้กับภูผาแกร่ง คลื่นพลังหนักหน่วงดังภูผาลบล้างการโจมตีของเขาจนสิ้น การโจมตีอันดุดันนี้กดดาบของเขาไว้จนไม่อาจใช้การได้ ตูม หลิวเยยนกระเด็นไประหว่างที่ลอยอยู่ในอากาศก็ถูกพลังซัดจนหมุนตลบหลายครา ไม่นานก็ร่วงลงพื้นสนามประลอง เขายังไม่ถูกโจมตีจนกระเด็นออกนอกสนาม แต่นั่นก็เป็นเพราะซูเฉินไม่ต้องการให้เขาพ่ายแพ้ไปตอนนี้เท่านั้น เป็นไปได้อย่างไร หลิวเยยนจ้องซูเฉินด้วยความตกตะลึง แสงสีทองเรืองแวววาวออกจากกายซูเฉิน มันเป็นสีที่เปล่งออกมาหลังเปิดใช้วิชาเกราะรบเหล็กกล้า หากแต่นี่ก็ไม่ใช่เพราะเกราะรบเหล็กกล้าอย่างเดียวเท่านั้น ยังมีคลื่นพลังสีขาวหมุนเวียนอยู่รอบกายซูเฉิน ซึ่งเมื่อสังเกตดูดีดูดีก็จะพบว่านี่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นถึงความแกร่งที่เพิ่มขึ้นของซูเฉิน วิชาขุนเขากล้า เกราะรบเหล็กกล้าเมื่อใช้รวมกับวิชาขุนเขากล้าก็สามารถเปลี่ยนซูเฉินจากนักเวทโจมตีระยะไกลให้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญพลังที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิดได้ในพลันแล้ว ซูเฉินย่ำเท้าไปด้านหน้าใช้ดาบอัศนีบาดฟันใส่หลิวเยยน ตูม คมดาบสะท้อนล้อแสงเฉือนผ่านอากาศไปยังหลิวเยยน หลิวเยยนยกดาบขึ้นหมายจะปัดป้องกันโจมตีนั้น สองแขนพลันรู้สึกถึงพลังปะทะหนักหน่วงรุนแรง ไม่อาจต้านทานไหวตูม คลื่นพลังระเบิดออกส่งร่างหลิวเยยนกระเด็นไปอีกครั้ง ทำให้หลิวเยยนแทบไม่อยากเชื่อตนเองว่าซูเฉินมีพลังมหาศาลเพียงไหน เขาคิดอยากถอยหากแต่ตอนที่ร่างกำลังลอยอยู่นั่นเอง ซูเฉินก็คว้าร่างเขาไว้ กลับมานี่ ตูม หลิวเยยนถูกฝ่ามือซูเฉินซัดร่าง ส่งให้ร่วงลงปะทะพื้นสนามอย่างแรง หลิวเยยนเข้าใจในที่สุดว่าตนเองทำสิ่งใดผิดพลาดไป ซูเฉินนั้นเชี่ยวชาญวิชาโบราณอาคาน่าอย่างแท้จริง แต่ทักษะต้นกำเนิดร่วมสมัยของเขาก็แข็งแกร่งเช่นกัน อีกทั้งยังนับว่าแข็งแกร่งกว่าคนส่วนมากอีกด้วย หลิวเยยนรู้ว่าตนตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบ ทันใดนั้นดาบสีโลหิตก็พลันเปล่งแสงเรืองขึ้น ดาบอำพันจรัสแสง หลิวเยยนเสือกอดาบเข้าไปอีกครา แสงประกายพร่าวอพราวออกจากตัวดาบ สะท้อนเข้าตาซูเฉินทันใดนั้นเสียงประหลาดคล้ายเสียงเสื้อฉีกขาดก็ดังขึ้น ใบหน้าหลิวเยยนบิดเบี้ยวไปด้วยความดุร้าย เจ้าคิดว่าข้ารับมือง่ายหรือ ข้าจะควักลูกตาเจ้าออกแล้วเดี๋ยวจะได้รู้กันว่าเจ้าจะยังหยิ่งผยองพองขนไปได้อีกสักเท่าไหร่ แสงเรืองจากดาบส่องเป็นคลื่นออกมา พลังคลื่นดาบถูกส่งออกมาพร้อมกับแสงสว่างที่เปล่งจ้า หลิวเยยนมั่นใจในดาบอำพันจรัสแสงของตนมาก ระยะเท่านี้ไม่อาจมีใครหลบดาบทัน มีเพียงต้องฝืนรับดาบไปเท่านั้น ซูเฉินเพิ่งจะทุ่มพลังต้นกำเนิดจำนวนมากเพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้ร่างไป ไม่อาจสร้างเกราะป้องกันได้อีก ดังนั้นเขาจึงไม่อาจรับการโจมตีนี้ได้แน่ พริบตานั้นหลิวเยยนก็เห็นว่าตนแทงเข้าที่ตาของซูเฉินได้สำเร็จภารกิจที่ตนได้รับมาในที่สุด ฟ้าวหากแต่ดาบของเขากลับตัดผ่านเพียงอากาศไปไหนแล้ว หลิวเยยนชะงักค้างไปแย่ละเมื่อความคิดหนึ่งผุดขึ้นแรงปะทะหนักหน่วงหนึ่งก็ถูกส่งมาที่หลังส่งร่างเขากระเด็นลอยไป วิชาเคลื่อนกายหลิวเยยนพลันได้สติบัดซบเขาลืมไปได้อย่างไรว่าซูเฉินมีทักษะต้นกำเนิดประเภทนี้ด้วย หลิวเยยนร่างกระแทกลงกับพื้นกระอักเลือดออกมาอีกคำหนึ่ง ซูเฉินย่างกรายเข้ามาอีกครารอบหมัดมีลมหมุนนวลเวียนเยียบอยเย็นจากนั้นเอ่ยเสียงเย็นชาว่าพูดใครจ้างให้เจ้ามาจัดการข้า ข้าหลิวเยยนลังเลอยู่ครู่หนึ่งไม่อยากบอกก็ช่างเถอะซูเฉินกำหมัดแน่นแล้วส่งหมัดออกไป บัดซบข้ายังคิดไม่ทันจบข้าบอกเมื่อไหร่ว่าจะไม่บอกเจ้า หลิวเยยนยกดาบขึ้นป้องกันความหยิ่งผยองที่เคยมีหายไปจนสิ้นเมื่อต้องต่อสู้เอาชีวิตรอดเขาตวัดดาบออกไปด้วยแรงทั้งหมดที่มีปล่อยคลื่นพลังมหาศาลที่สุดเท่าที่จะทำได้ออกมา ตุ้มหนึ่งดาบหนึ่งหมัดเข้าปะทะกันคลื่นพลังระเบิดออกกระจายไปรอบทิศ คลื่นดาบปะทะร่างซูเฉินส่งผลให้เกิดบาดแผลเปิดขนาดเล็กทั่วร่างหลิวเยยนยังถอยไม่หยุดทั้งยังกระอักเลือดคำใหญ่ออกมา ทั้งสองฝ่ายบาดเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆซูเฉินไม่รอช้ารีบพุ่งเข้าไปส่งอีกหนึ่งหมัดปะทะร่างหลิวเยยน ดาบสีโลหิตยังคงเสือกอออกไปอย่างดุร้ายในขณะที่หมัดของซูเฉินเองก็พุ่งออกไปเช่นกันส่งผลให้คลื่นดาบถูกทำลายจนค่อยๆสลายในขณะที่หมัดสีขาวดั่งเหล็กอันเกิดจากเกราะรบเหล็กกล้าก็เริ่มถูกทำลายด้วยคลื่นดาบขนาดใหญ่เช่นกันทิ้งไว้เพียงรอยแผลนับไม่ถ้วนไว้ ทั้งเลือดทั้งเนื้อถูกฟันแทงจนแทบหลอมรวมกัน พลังหมัดยังคงพุ่งเข้าต่อไปในที่สุดก็ปะทะร่างหลิวเยยน ดังนั้นหลิวเยยนจึงรีบใช้เกราะทว่าพลังจากหมัดก็ส่งผลให้เกราะเขาสั่นสะท้านรุนแรง ซูเฉินส่งหมัดออกไปอีกสิบสามครั้งร่างชายหนุ่มเลือดชุ่มไปทั่วจากดาบนับไม่ถ้วนของหลิวเยยนหากแต่เมื่ออีกฝ่ายถูกหมัดจากเขาไปไม่หยุดในที่สุดเกราะของหลิวเยยนก็ไม่อาจต้านทานได้แต่กระจายออกเป็นเสี่ยงๆหมัดซูเฉินปะทะเข้ากับอกหลิวเยยนโลหิตกระฉูดขึ้นฟ้า ข้ายอมหลิวเยยนกูร้องขึ้นด้วยความกลัว หากแต่เขายังพูดไม่ทันจบประโยคดาบอัศนีบาทของซูเฉินก็ซัดลงมาเสียงฟ้าคำรามดังกลบเสียงสุดท้ายของเขาปะทะเข้าร่างหลิวเยยนส่งร่างเขาลอยกระเด็นไป ซูเฉินตามไปติดติดมอบลูกเตะกลางอากาศให้อีกครา ซี่โครงหลิวเยยนหักจากลูกเตะนี้ร่างเขายังคงหมุนคว้างกระเด็นไปไกลไม่หยุด ครั้งนี้ซูเฉินไม่หยุดหลิวเยยนทำให้ร่างเขากระเด็นออกนอกสนามไปในที่สุด เมื่อเห็นว่าหลิวเยยนร่างหล่นกระแทกพื้นซูเฉินก็เอ่ยขึ้นอย่างเจ้าว่าเจ้าไม่มีสิทธิ์ได้ยอมแพ้ด้วยซ้ำ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบลอบสังหารนานแล้วที่ซูเฉินไม่ได้ต่อสู้จนสมใจเช่นนี้ นี่นับเป็นลักษณะพิเศษของทักษะต้นกำเนิดร่วมสมัยหากสู้กันโดยใช้วิชาโบราณอาคาน่าการต่อสู้ก็คงน่าตื่นเต้นพอประมาณทว่าก็คงไม่อาจเรียกความตื่นเต้นสมใจได้ถึงเพียงนี้ เมื่อเห็นว่าหลิวเยยนพ่ายแพ้ไปฝูงชนก็ส่งเสียงอื้ออึ้งขึ้นอีกครา เขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ดาดดื่นทั่วไปแต่เป็นหลิวเยยนที่มีอันดับติดหนึ่งในสี่สิบอันดับขององค์การจัดอันดับมังกรผันเปลี่ยนแต่กลับถูกซูเฉินตีเสียจนต้องยอมแพ้ หลายคนเริ่มยอมรับว่าพวกตนดูถูกซูเฉินเกินไป อีกทั้งดูถูกเกินไปไม่น้อยแต่ดูถูกมากเกินจะกล่าว ชายหนุ่มสองคนยืนอยู่ใต้ต้นหลิวกำลังมองภาพการต่อสู้อยู่ ชายหนุ่มร่างสูงบนหลังแบกดาบขนาดใหญ่เกินตัวไว้ เสื้อเปิดเห็นอกอยู่ครึ่งหนึ่งเอ่ยขึ้น แม้จะเอาชนะหลิวเยยนได้แต่บาดเจ็บไม่ใช่น้อยดูถ้าหลิวเยยนคงจะทำให้เขาเค้นพลังทั้งหมดออกมาแล้ว หากเป็นเช่นนี้ที่สุดแล้วคงได้เพียงหนึ่งในสามสิบอันดับ ชายหนุ่มชุดม่วงที่ยืนอยู่ด้านข้างเอ่ยขึ้น ต้วนเจียงซานอย่าลืมวิชาโบราณอาคาน่าของเขาสิ ดาบพิโมกของหลิวเยยนสามารถสยบวิชาโบราณอาคาน่าได้ก็จริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นๆจะสามารถทำได้หากซูเฉินรวมวิชาโบราณอาคาน่าเข้ากับทักษะต้นกำเนิดร่วมสมัย ไม่แน่ว่าอาจไปได้สูงกว่านั้น เขาก็ทำเช่นนั้นแล้วเขาใช้วิชาเคลื่อนกายตอนต่อสู้กับหลิวเยยนคงจะเป็นวิชาโบราณอาคาน่าแน่ ในเมื่อมีเพียงแต่วิชาเช่นนั้นที่ผู้เชี่ยวชาญด่านก่อเกิดลมปราณสามารถใช้ได้ คงจะเป็นจุดแข็งของคนผู้นี้กระมัง วิชาของเขานั้นซับซ้อนนักแต่ก็ไม่นับว่าแปลกอย่างไรคนไร้สายเลือดที่ไม่ได้มีทักษะต้นกำเนิดทรงพลังใช้ ก็ได้แต่เอาจำนวนวิชาเข้าสู้เพื่อเสริมความแข็งแกร่งเท่านั้น แม้จะมีวิชานับพันข้าตวัดดาบคราหนึ่งก็กำจัดพวกมันจนสิ้นได้ หากไร้วิชาสถานสวรรค์สยบปฐพี มีทักษะต้นกำเนิดมากมายแล้วได้อันใด ชายหนุ่มร่างสูงเอ่ยเสียงดูถูกจากนั้นหันหลังทำท่าจะเดินจากไป ไปเถิดเจียงซีสุยข้าคิดว่าเจ้านั่นหลบมาแปดปีเต็มน่าจะมีของดีสักหน่อยแต่ดูท่าจะมีแค่เท่านี้อย่างไรหนึ่งในสามอันดับปีนี้ก็คงไม่เปลี่ยนคนคือข้าเจ้าแล้วก็เหอนิ่วหลิว น้ำเสียงที่เอ่ยเจือแววผิดหวัง จะไม่ดูแล้วหรือ ไม่แน่ว่าเจ้านี่อาจจะซ่อนสิ่งใดไว้อีกก็เป็นได้ ชายหนุ่มชุดม่วงเอ่ย ไม่จำเป็นในเมื่อหลิวเยยนยังพ่ายแพ้ก็คงไม่มีใครกล้าท้าเขาประลองแล้ว จับตามองกู่ชิงลั่วดีกว่าอย่างไรนางก็มาจากตระกูลกู่สมควรจับตามองไว้ให้ดี เจียงซีสุยขมวดคิ้ว ข้ารู้สึกว่าคนตระกูลกู่เป็นคนที่สมควรจับตามองจริงๆ ถึงจะพูดเช่นนั้นแต่สุดท้ายก็เดินจากไปพร้อมต้วนเจียงซาน ต้วนเจียงซานกล่าวอย่างหนึ่งได้ถูกต้อง ความพ่ายแพ้ของหลิวเยยนแสดงให้คนอื่นๆเห็นถึงความแข็งแกร่งของซูเฉิน ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าท้าซูเฉินประลองอย่างไม่ประมาณตนอีกต่อไป ดังนั้นการต่อสู้ครั้งต่อมาของซูเฉินจึงผ่อนคลายไม่หนักหน่วงมาก คนที่เขาท้าประลองสองคนยอมแพ้ไปทั้งที่การต่อสู้ยังไม่เริ่มด้วยซ้ำ ไม่มีเหตุใดเกิดขึ้นอีกในที่สุดซูเฉินก็ไต่ขึ้นเป็นหนึ่งในห้าสิบอันดับ ไปอีหงโกรธแค้นยิ่งนัก แต่ไม่ว่าจะโกรธเคืองอย่างไรก็ไร้ค่า แม้หลิวเยยนจะทำงานไม่สำเร็จ แต่ก็บาดเจ็บหนักไปอีหงต้องจ่ายให้อีกฝ่ายบ้าง ไม่เช่นนั้นหากหลิวเยยนไม่พอใจแล้วบอกซูเฉินว่าเป็นไปอีหงที่จ้างวานให้ทำเช่นนี้ เขาไม่รอดแน่ หลังจากการประลองเสร็จสิ้นแล้วซูเฉินก็ไม่คิดจะดูคนอื่นประลองต่ออีก ดังนั้นจึงกลับหอพลังต้นกำเนิดไปเพียงลำพัง สำหรับชายหนุ่มแล้วการเข้าร่วมการประลองสิ้นปีก็เพื่อทำตามคำสั่งอาจารย์เท่านั้น อย่างไรเขาก็ยังมุ่งหน้าทำการค้นคว้าทดลองของตนเองต่อไป ยามเขาเดินไปตกอยู่ในภวังค์ความคิดตนเองเขาก็เดินเข้าใกล้ป่าไผ่เข้ามาทุกครา ถัดจากผาไปก็จะถึงหอพลังต้นกำเนิด ซูเฉินกำลังจะเดินเข้าไปหากแต่สายตากลับเห็นแมวดำตัวหนึ่งเผยตัวออกมา ขนดำของแมวตัวนั้นมันวาวในตาสีเขียวหยกสว่างเรืองรอง มันนอนหมอบอยู่ในป่าไผ่จ้องมาทางซูเฉินนิ่ง ซูเฉินเห็นแล้วก็หัวเราะ เจ้ามาจากไหนกัน พูดแล้วเขาก็เอื้อมมือไปลูบหัวมัน แต่ตอนที่เขาก้มตัวลงหมายจะลูบหัวมันนั่นเอง เจ้าแมวดำก็ตะปบกรงเล็บใส่ซูเฉินไม่ใส่ใจเพียงหลบกรงเล็บมันตามปกติเท่านั้น หากแต่ยามเอี้ยวตัวหลบกลับพบว่ากรงเล็บนั้นเพิ่มความเร็วขึ้น จุดหมายคือที่ใบหน้าของซูเฉินเขาพลันรู้สึกถึงลางไม่ดีบางอย่างอาบไปทั่วร่าง เขารู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติซูเฉินรีบเอนตัวไปด้านหลังเร่งความเร็วจนสุดหลบกรงเล็บแมวเกือบไม่พ้น กรงเล็บนั้นเฉือนผ่านใบหน้าเขาไปเพียงนิด ทิ้งรอยเลือดสามทางไว้คลื่นพลังทะลุทะลวงพลุ่งพล่านเข้ามาในร่าง ใบหน้าครึ่งหนึ่งของเขาได้รับบาดเจ็บ แต่ก็ยังไม่จบลงเพียงเท่านั้นยามเขาหลบกรงเล็บซูเฉินก็ได้ยินเสียงลมประหลาดพัดหวีดหวิว เสียงลมนั้นค่อยมากหากไม่ใช่เพราะซูเฉินฝึกทักษะการฟังมานานถึงสิบปีก็คงไม่อาจได้ยิน เสียงนั้นดังมาจากด้านหลังหากแต่ทิศทางของมันพุ่งตรงมาทางเขา มีคนซุ่มโจมตี ซูเฉินเพิ่งหลบกรงเล็บแมวมาได้แต่ตอนนี้เท้าทั้งสองยังไม่แตะถึงพื้น ไม่อาจใช้พลังใดได้ หากแต่การโจมตีนั้นส่งตรงมาทางเขาอย่างรวดเร็ว เขาไม่อาจหนีไปทางไหนได้อีก ในจังหวะสำคัญนั้นเองซูเฉินก็ยกหมัดขึ้นแล้วส่งหมัดหนึ่งออกไป อู้มอมอ เสียงฟ้าคำรามลั่นระเบิดออกจากหมัดของซูเฉิน คล้ายกับเสียงของดาบอัศนีบาทแต่กลับไม่ใช่ เสียงระเบิดฟ้าคำรามเมื่อครู่ไม่ได้มาจากดาบอัศนีบาท หากแต่เป็นผลมาจากการระเบิดของพลังต้นกำเนิดที่ถูกบีบอัดจนขั้นสุดต่างหาก เครงหมัดของเขาปะทะเข้ากับวัตถุที่กำลังพุ่งเข้ามา คือดาบ ดาบสีดำเล่มบางเล่มหนึ่ง ดาบเล่มนี้เป็นเครื่องมือต้นกำเนิดที่คมอย่างเหลือเชื่อ แรงปะทะระหว่างดาบและหมัดของซูเฉินแผ่คลื่นพลังรุนแรงออกกรอบทิศ หลังจากปะทะกันเพียงชั่วครู่ดาบเล่มบางสีดำก็บังเกิดรอยแตกขึ้น รอยแตกเหล่านั้นกระจายตัวออกไปเรื่อยๆจนทั่วดาบ เปรี้ย จากนั้นมันก็แอตกออกเป็นเสียงเสียงเศษดาบกระจายไปทั่ว เจ้าของดาบถึงกับใจหล่นวูบ ดาบลอบสังหารของเขาถูกอีกฝ่ายทำลายในหมัดเดียวอย่างนั้นหรือ หมัดดังเหล็กกล้าของเขายังคงทลายเศษดาบไปเรื่อยๆคลื่นพลังปะทะร่างอีกฝ่ายราวกับคลื่นยักษ์ซัดเข้าร่าง ส่งร่างเขาให้กระเด็นไปไกล พริบตานั้นเท้าซูเฉินก็แตะพื้นในที่สุด หลบการโจมตีจากเจ้าแมวอีกทีแล้วคว้าคอมันไว้แน่น สายตาเหลือบมองรอบกาย แถวนี้ไม่มีค่ายกลพลังต้นกำเนิด ซูเฉินชะงักไปสงสัยว่าเหตุใดจึงไม่มีอาจารย์ผู้ดูแลอยู่สักคน แต่ไม่นานก็รู้ว่าเป็นเพราะตอนนี้เป็นช่วงการประลอง มีการต่อสู้อยู่ทั่วทุกหนทุกแห่ง ความผันผวนของพลังต้นกำเนิดนั้นเกิดขึ้นได้ทุกที่ กระทั่งอาจารย์ผู้ดูแลยังไม่อาจตรวจจับได้ง่าย ไม่แปลกที่มือสังหารเลือกลงมือในสถานที่นี้ พวกเขาเตรียมตัวมานานแล้ว มือสังหารรอบคอบนักคิดถึงจุดเล็กน้อยถึงเพียงนี้ คิดได้ดังนี้เขาก็หันไปเผชิญหน้ากับคนที่คิดลอบโจมตีเขา มือสังหารถูกหมัดของซูเฉินไปจนบาดเจ็บหนัก เขานอนแผ่อยู่กับพื้นแล้วตะโกนขึ้น เป็นไปได้อย่างไร เป็นเช่นนี้ได้อย่างไร นั่นมันวิชาอะไรกัน เหตุใดจึงสามารถทำลายดาบลอบสังหารของข้าในคราเดียวได้ เขาเห็นการต่อสู้ระหว่างซูเฉินกับหลิวเยยน มั่นใจแล้วว่าแม้หมัดของซูเฉินจะทรงพลังมาก แต่ก็น่ามาถึงขั้นนี้ มากจนถึงขั้นทำลายเครื่องมือต้นกำเนิดระดับเก้าได้ในหมัดเดียว ความแข็งแกร่งเช่นนี้น่าตื่นตะลึงเกินไปแล้ว เช่นนี้ไม่ใช่พลังที่คนด่านก่อเกิดลมปราณมีแม้แต่น้อย ซูเฉินไม่ตอบหากแต่สูดลมหายใจเข้าลึกแทนตอนกำลังสูดลมหายใจอยู่นั้นหน้าครึ่งที่ไม่ถูกโจมตีก็ซีดขาวไปเล็กน้อย ซูเฉินถอนหายใจเบาก่อนเอ่ย ลงมือครั้งนี้เจ้าทำข้าเสียแรงไปไม่น้อย ตอบมาว่าเจ้าจะชดใช้ให้ข้าอย่างไร